สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในสัปดาห์การเรียนรู้เรื่องการสื่อสารไร้พรมแดน ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะเรามาต้องคำคล้องจองกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาฟังคำคล้องจองและว่าตามครูนะคะ วิทยุ ทีวี อีกมีจดหมายโทรทัศน์ทั้งหลายช่วยคลายคังขา เหตุการณ์ทุกแห่งรู้แจ้งใจนา สื่อสารนั้นหนาย่อโลกเราเอ่ยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในหน่วย การสื่อสารไร้พรมแดนนะคะ การสื่อสารเรามารู้จักอุปกรณ์กันดีกว่านะคะอุปกรณ์การสื่อสารมีอะไรบ้างคะตอนนี้ ลองนึกตามครูไปนะคะ ที่เราสื่อสารกันเราคุยกันนะคะเราได้รู้ข่าวสารน่ะมีอะไรบ้าง เอาหนึ่ง โทรทัศน์ใช่ไหมคะเราดูโทรทัศน์เราได้รู้ข่าวสารทั่วไปใช่ไหมคะ สอง โทรศัพท์อันนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ ทุกคนมีโทรศัพท์นะคะได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนอยู่ไหนเราธุระกับใครเราก็ใช้โทรศัพท์สื่อสารกันใช่ไหมคะต่อไปคอมพิวเตอร์นะคะเราใช้การสื่อสารโดยการทำงานโดยการ เล่นเมลเล่นอะไรกันใช่ไหมคะโต้ตอบกันนะคะต่อไปจดหมายนะคะ เราจะโต้ตอบอะไรเราก็โต้ตอบกันทางจดหมายนะคะการเขียนนะคะ แล้วก็วิทยุนะคะเราฟังข่าวสารจากวิทยุก็ได้นะคะ อีเมล นะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นการสื่อสารทีนี้เรามารู้จักความหมายของการสื่อสารกันดีกว่านะคะ การสื่อสารก็คือการส่งข้อมูลหรือสื่อสารต่างๆโดยวิธีการที่หลากหลายไปยังผู้รับนะคะ และรูปแบบของการสื่อสารก็แบ่งเป็นสองอย่างนะคะสองรูปแบบนะคะเด็กๆรูปแบบที่หนึ่งการสื่อสารทางเดียวนะคะการสื่อสารทางเดียวก็คือ การส่งข่าวสาร ที่สื่อความหมายไปยังผู้รับแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะโดยที่ผู้รับไม่สามารถจะ โต้ตอบหรือว่าตอบสนองมาฝ่าย ส่งได้เลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการส่งนะคะการสื่อสารทางเดียวนะคะเช่น การฟังวิทยุ การดูทีวีโทรทัศน์ใช่ไหมคะ แล้วก็การตอบอีเมลนะอันนี้ เป็นการส่งข่าวสารข้อมูลทางเดียวนะคะ ต่อไป รูปแบบที่สองการสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสารหรือการสื่อความหมาย ที่ผู้รับมีโอกาสตอบสนองมายังผู้ส่งได้นะคะ ได้โดยทันทีเลย โดยที่ผู้ส่งหรือผู้รับ อยู่ต่อหน้ากัน หรือว่าอยู่คนละที่กันนะคะ อยู่ห่างไกลกัน ก็ นึกถึงกันพูดถึงกันได้นะคะ สื่อสารถึงกันได้ ทีนี้ ก็ต่างคนต่างผลัดกันทำหน้าที่เป็นผู้ส่งแล้วก็เป็นผู้รับในเวลาเดียวกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เรียกว่าการสื่อสารสองทางนะคะ ต่อไปนะคะ การสื่อสารสองทางเช่นนะคะตัวครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ การคุยโทรศัพท์เห็นไหมคะ ต่างฝ่ายต่างคุยกันนะคะ สื่อสารต่อกันได้ แล้วก็การเรียนหนังสือเรียนออนไลน์ เรียนทางมีตเห็นไหมคะโต้ตอบกับคุณครูได้นะคะ อย่างพี่ประถมเนี่ยก็โต้ตอบกับคุณครูได้ในเรียนทางมีตนะคะ แล้วก็การประชุมต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ประชุมกันทางออนไลน์ หรือว่าทางซูมนะคะ ก็ประชุมกันได้ก็อยู่ที่ไหนก็ประชุมกันได้ เหมือนเวลาคุณครูประชุมนะคะ คุณครูก็ประชุมทางซูมนะคะ ต่อไปนะคะ การสื่อสารเนี่ย ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็สื่อสารกันได้นะคะ เหมือนสัตว์มันก็สื่อสารให้เรารู้ได้ ถ้าก็ต้องการอะไร ถ้าสัตว์เลี้ยงของเรา ถ้าเราสังเกตนะคะ โอเคค่ะนะเราก็มาเรียนรู้การสื่อสารไร้พรมแดนกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะได้เจอกับคุณครูน้อยครูสัญญานะคะ มาบอกรายละเอียดในตอนต่อไปนะคะ แล้วเราก็ได้เจอกับคุณครูจีด้าในคลิปที่2การอ่านการเขียนนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย